ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ว่าทาปากนะมัน
สวัสดีค่ะ มามา
ขอบคุณของขวัญค่ะ
ทุกคนห้านาทีแบบ
fast แปดจริงๆ fast แปด
ขอบคุณนะคะ ผมเสกได้ใช่
ใช่เมื่อวานยังผมสั้นอยู่เลยใช่ไหมล่ะ
ผมเสกได้เวอร์ ผม
ผมดำเนิร์ฟอายุใช่ไหมล่ะ เป็นน้องมายูฤดูใหม่
ขอสีเล็บฉันชอบ ให้เลย
อุ้ย
ให้เลย
ภูมิขึ้นไลฟ์ประมาณเจ็ดนาที
เฮ้ยทุกคนขอบคุณนะคะวันนี้แบบว่า
คือหนูจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือว่า
คือวันนี้ที่เชอบอกพิมพ์บอกในกลุ่มรวม member ว่าแบบเรามีกฎใหม่จะทดลองทำวันนี้ก็คือการที่แบบว่าจะยึดโทรศัพท์น้องๆ เวลาซ้อมเต้นจะได้ concentrate หนูก็หนูก็แบบฮะจริงเหรอแบบมันจะช่วยจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบแล้วเราต้องดูบล็อกปกติดู blocking กันในมือถือใช่ไหมคะก็แบบเฮ้ยมันจะช่วยจริงๆใช่ปะอะไรเงี้ย
ก็แบบ
แบบพวกหลายคนก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ก็ไม่มีใครเอะใจอะไรแล้วแบบหนูก็คุยกับพี่เชอร์ว่าพี่เชอร์มันจะ work จริงๆเหรอคะแบบคือเด็กมันแบบเกือบเจ็ดสิบคนน่ะแล้วคือเราต้องซ้อมแบบเนี้ยเออ ใช่
สุดท้ายก็คือเป็นแผนซ้อนแผนนะคะ
คือไม่อยากให้พวกเราแบบว่ารู้ว่ามีประกาศผลด่วนวันนี้นะคะ ก็เลยวันนี้ผลด่วน
ครั้ง
ที่สองออกแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ คือตอนที่พ้นมาจาก Next Girl หนูแบบเสียวมาก คือหนูกลัวว่าหนูจะหลุดจาก สี่สิบแปด มากเลยแบบสุดๆ จริงๆทุกคนขอบคุณนะคะ
ไป
ไปกันต่อนะคะ เหลือหกวันสุดท้ายแล้วก็
ดีใจมากเลย
ขอบคุณคนที่สนับสนุนกันนะคะ ใน จี อี ครั้งสุดท้ายนี้ของหนูนะคะ ก็อย่างที่บอกไปวันก่อนว่าผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงก็จะไม่เสียใจนะ แบบว่าถือว่าเราได้สู้มาศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักศึกครั้งสุดท้ายนี้
คือสุดท้าย
แล้วจริงๆ ก็ขอบคุณ
ทุกคนนะคะ ทั้ง
มายูของหนูแล้วก็ทั้งคุณพี่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ร่วมสนับสนุนกันในกิจกรรมนี้นะคะ หนูก็ตื่นเต้นมากๆจริงๆทุกครั้งที่ได้ยินคำว่า จี อี ก็แบบมี
ผะ
อืดผะอมอยู่นิดนึง
มัน
มันเสียวอะค่ะทุกคนมันเสียว
ใช่
ทุกคนเก่งมากจริงๆค่ะ หนูก็ติดตามดูในทุกๆคอนเทนต์ที่ทุกคนทำอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ
วันนี้คนไลฟ์เยอะมากเลยแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูควรมาไลฟ์สักหน่อยตามสัญญาแล้วก็แล้วก็ถือโอกาสมาไลฟ์ขอบคุณสำหรับผลด่วนครั้งที่สองในวันนี้เลยแล้วกันค่ะก็ จริงๆแล้วอ่ะมันก็แอบทำให้นึกถึงปีที่แล้วอยู่เหมือนกันนะปีที่แล้วที่แบบผลด่วนแรกหนู ผลด่วนแรกหนูอยู่อันดับที่สามสิบสองใช่ไหมคะแล้วผลด่วนที่สองหนูก็หล่นมาแค่อันดับเดียวก็คือสามสิบสามแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นตัวหนูเองก็โล่งใจแล้วนะแบบนิ่งใช้คำว่านิ่งนอนใจแล้วกันรู้สึกว่าคงจะไม่ตกไปมากกว่านี้หรอกคงจะไม่ไปไหนไกลมากหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอวันจริงมาด้วยความที่มันเป็นโค้งสุดท้ายทุกคนก็เลยแบบทุกๆแฟนคลับทุกๆบ้านก็เลยแบบเต็มที่กันมากๆในโค้งสุดท้ายนี้นะคะก็เลยปีนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกแอบเสียวเหมือนกันก็ผลด่วนรอบแรกมาอยู่ได้อันดับที่เท่าไหร่นะสามสิบเอ็ดอุ้ยเสียงใครอ่ะ อุ้ย อุ้ยไลฟ์มันซ้อมมาพี่เมื่อกี้ได้ยินปะอุ้ย อุ้ยน่ากลัว no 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 ghost นะ no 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 เออผลด่วนรอบแรกหนูก็ได้อันดับที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่านะสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบเอ็ดสามสิบสองเออนั่นแหละแล้วก็ผลด่วนครั้งที่สองนี้ขึ้นมาอันดับที่ยี่สิบสี่ก็ ขอบคุณนะคะ ได้ยินเหมือนกันอ่ะโอเคแสดงว่าหนูไม่ได้โดนหลอกคนเดียวค่อยโล่งใจหน่อย เฮ้ยทุกคนเอาจริงป้าผมดำสวยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ
ใครอ่ะ
ใครขำอ่ะ ใครขำอ่ะ พี่ไปดูไลฟ์พี่หน่อยดิว่าใครกำลังขำอยู่บ้างในไอเอ็ม ฮะ ไม่เราขำเหมือนเดิมสองรอบอ่ะ เสียงใครอ่ะ ฮะ อุ้ยคนรู้เสียงใครอ่ะ ทุกคนในไลฟ์คือได้ยิน อ๋อโอเคเป็นเสียงไลฟ์จริง เฮ้ย ทุกคนเออเสียงเหมือนเจลลี่ เออหนูอาจจะไม่ได้ปิดไลฟ์ ไม่เมื่อกี้ปิดแล้วเมื่อกี้เข้าไปดูไลฟ์เพื่อนๆมาปิดแล้วนะอ๋อเสียงไลฟ์สิตา โอเคค่อยยังชั่วอาจจะเกิดการ bug bug นิดๆหน่อยๆค่ะวันนี้คนไลฟ์เยอะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร อ้าว อ๋อน้องแชมแชมโอเคเออใครก็ได้ไม่เป็นไรค่ะได้รู้ว่าเป็นคนก็ก็สบายใจแล้ว น่ากลัวทุกคนหนูขออนุญาตนะคะ ขอลง หรือหรือหนูไปเลยดีไหม หนูไปเลยดีไหม โอเคเอาเป็นว่าขอบคุณมากนะคะทุกคนก็อีกหกวันสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะมาลุยกับกิจกรรมนี้ไปด้วยกันนะ ทุกคนเก่งมากๆจริงๆ หนูสัญญาเลยว่าหนูจะตั้งใจทำงานแบบนี้ไปตลอดจนถึงวันสุดท้ายที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ สัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือเออเนตรนารีและยุวกาชาดเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ให้รางวัล หกคำอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ให้รางวัลเด็กขยันนะคะ อยู่กับใครอยู่กับพี่ป๊อปค่ะ ไม่ใช่เสียงพี่ป๊อปนะทุกคน วันนี้ซ้อมแอบเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูยิ้มได้นะคะ ขอก่อนไปขออนุญาตแบบตามอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงได้ไหมคะ ทุกคนเก่งมากเลยหกวันสุดท้าย อย่าพึ่ง ทุกคนห้ารอบแล้วว่ารูปเนี้ย ห้ารอบแล้วว่ากลัว ใช่ใช่ใช่ ก็ โอเค ทุกคนหนูย้อนอ่านมามีแต่คอมเมนต์ว่าผีหลอกผีหลอก ซึ่งไม่ใช่นะคะ แค่แอบบักเฉยๆนะ <laughs> ลงประโยคบอกลงว่ะร้องประโยคบอกเลิศ ฉันคงต้องลืมภาพของเธอทิ้งไป ก่อน ที่เธอบอกกับฉันวันนั้นให้พอก่อน บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร หกครั้งที่หกแล้ว ครั้งที่หกแล้วค่ะทุกคนหนูคงจะต้องไปแล้วจริงๆไม่เป็นไร พรุ่งนี้เจอกันที่งาน Fan Fest นะคะทุกคนมายูเข้าบูธแล้วก็กิจกรรมต่างๆของมายูจะเกิดขึ้นวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์เดี๋ยวเจอกันที่ First Performance ของ Must Be Now Give Me Five นะคะพรุ่งนี้ไปดู เอ็ม วี Kiboteki Refrain ด้วยกันนะจ๊ะ เจอกันที่ Union Hall ค่ะ ฝันดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับพี่ไม้ผมดำได้เลย เหรียญทองปะ บ๊ายบาย